ตอนนี้เราอยู่ที่งานพืชสวน งานพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรตินะคะ ปี 54 ค่ะ
ครับงานราชพฤกษ์54นะครับ
งานราชพฤกษ์
ของขายก็เยอะ นี่ อาคารจำหน่ายสินค้าโอท็อปนะครับ
เขามาเป็นกลุ่มไงเขาต้องเข้าเป็นกลุ่มของเขา
เจ้ามาลูกเร็ว
จากทางรถสองนะครับและเราบริการท่านนะครับ รถ 50ที่นั่งนะครับผมที่อยู่
ต่อไปลูกเดินเดิน
50 บาทหนึ่งคนนะครับ รถ12ที่นั่งก็เพียงท่านละ50 บาทนะฮะ
โอ้เจ้าบ้านลมเอ้ยไม่ใช่ลูกโป่ง
การบริการเหมือนกัน
บริการด้านนี้มุมเดียวเป็นหมวกกับร่มท่านก็ต้องเดินเจ้ามา
20 บาท ป้ายสีเขียวรถ12ที่นั่งคนละ50 บาทนะครับ การบริการเหมือนกันนะฮะ12 สถานีจุดจอดบนเนื้อที่ 470 ไร่ท่านสามารถลงได้ตั้งแต่จุดแรกที่รถจอดนะครับ ครับเรามีวิทยากรนะครับผมบรรยายให้ท่านฟังตลอดเส้นทางเลยนะฮะ รถ50 บาท 12 ที่นั่งนะครับผมสามารถนั่งได้ทั้งต้น12ที่นั่งเข้าทางได้เลย
รอไปเลยครับไปขึ้นรถนะครับ
ท่านเดินตรงเข้าเส้นทางที่ทางเรานะฮะ
ด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าขวามือครับเดินตรงไปเลยซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าเลยนะครับ มาเป็นหมู่ข้างหน้านะครับ ติดต่อได้นะครับ
ได้นั่งรถแล้วครับ
งานมหกรรมพืชสวนโลกราชพฤกษ์ 2555 นะครับ พื้นที่ของเราในการจัดงานก็ทั้งหมด 470 ไร่ทีเดียวนะครับ ถ้าเดินไปก็คงจะเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับเนาะนั่งรถรางไปนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก็ขอแจ้งสิทธิ์ในการใช้บัตรรถรางของเรานิดนึงนะครับ นะครับทุกคนก็ตั้งใจฟังแป๊บนึงนะครับบัตรใบหนึ่งนะครับใช้ได้รอบเดียวนะครับเนาะ รถจะไม่วนให้รอบสองนะครับไม่สามารถใช้รอบสองได้นะครับรถวนให้แล้วก็จะไม่มีวนกลับนะครับ ใช้รอบหนึ่งนะครับบัตรใบเดียวใช้รอบเดียวนะครับเนาะ ในเมื่อลงไปเที่ยวดูเที่ยวชมรถจะมีจอดให้ ตามสถานีจุดจอดนะครับนะรถจอดให้ตามสถานีจุดจอด 12 จุดจอดเลยทีเดียวนะครับในเมื่อท่านลงไป ดูไปชมแล้วสามารถกลับมารอขึ้นรถที่จุดจอดสถานีได้นะครับแล้วก็ใช้บัตรใบเดิมใช้บัตรใบเดิมนะครับนั่งรถคันถัดไปนะครับเนาะนะครับนั่งรถคันถัดไปได้สามารถใช้บัตรใบเดิมนะครับ
ต้องลองพลิกขาดู ก็ต้องลองพลิกขาดูไง
นะครับบัตรใบเดียวสามารถเที่ยวได้ทั้งวันเลยนะครับแต่อยู่ที่เราจะลงไปทีละจุดเราจะใช้เวลานานมาก น้อยเพียงใดนะครับอยู่ที่เรานะครับเนาะนะครับอันนี้ก็แนะนำให้ลงทีละจุดไปในเมื่อรถจอดตามสถานีจุดจอดให้นะครับ สำหรับด้านขวามือนี้ก็เป็นองค์กรส่งเสริมกิจการโคนมนะครับมีการสาธิตรีดนมวัวนะครับมีทางการ
โอ้เจ้าวัว
ทำไอศครีมนะครับแล้วก็มีให้ซื้อ ทานกันก็มีนะครับนะตรงนี้เป็นจุดจอดนะครับตรงนี้เป็นจุดจอดสามารถลงได้เลยนะครับนะตรงนี้เป็นจุดจอด
ไหนลูก วัว คืออะไร
ส่งกลับไปที่บ้านเราไง